แต่ดูจริงๆ มันไม่ได้ยาวเลยหรอก แต่เขาจะโชว์ให้ดูว่าเวลาเหยียบคันเร่งกดเต็ม Riddara RD6 เนี่ยตัวมอเตอร์คู่นะฮะ มันเป็นยังไงเหยียบไป
คันเร่งเลยไป
เต็มคันเร่งไปตรงนี้
ตัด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 เห็นปะ
เนี่ยตัด เนี่ยมันดื้อแล้ว
โหแล้วความขับสี่ของเขาอะฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะพามาลองขับคันนี้กันกระบะ อี วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ riddara RD6 ครับซึ่งคลิปนี้นะเราจะมาลองขับกันเป็นตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อทั้ง on-road และอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้เราอยู่ในพื้นที่เหมืองนะครับก็จะมาลุยออฟโรดกันด้วยดูการทำงานในโหมดต่างๆกล้องห้าร้อยสี่สิบองศาทำงานเป็นอย่างไรช่วงล่างพวงมาลัยในทางออฟโรดในทางเรียบเป็นอย่างไรอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย quarter mile เนี่ยที่เขาบอกว่าแรงกว่ากระบะ High Performance ขับเคลื่อนสี่ล้อ วี หก เนี่ย มันเป็นอย่างไรมันแรงจริงหรือเปล่าโดยสารกันสองคนพร้อมสัมภาระสำหรับ one day trip แบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเนี่ยมันจบวันแล้วยังไงเดี๋ยวเราย้อนไปดูกันมาลองลุยออฟโรดกันด้วยที่เมืองแห่งนี้นะครับว่าลุยน้ำ wading mode โหมดการขับขี่ที่เป็นโหมดลุยน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรช่วงล่างพวงมาลัยในทาง on-road ในทางออฟโรดเนี่ยนะครับจะมีจุดอะไรที่เอ๊ะหรือเปล่านะครับคนที่อยากได้รถไว้แคมปิ้งเนี่ยจะเหมาะหรือเปล่าลุยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ like Subscribe ครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยศูนย์ถึงร้อย แปดสิบ ร้อยยี่สิบและ quarter mile ของ Riddara RD6 ขับสี่คันนี้ตัวท็อปในโหมดสปอร์ตครับสนุกเลยนี่สนุกเลยไปเลย ไป ไป
ไม่ไม่อยากสลับตอนนี้เลยเยี่ยม
นี่ ครับผมฝุ่นคักเลย RD6 ในโหมดสปอร์ต สาม สอง หนึ่ง และตอนนี้ครับเราอยู่ข้างในรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบตัวถังที่ต้องบอกว่าน่าจะเหมาะกับประเทศไทยมากที่สุดเลย
อืม
รถกระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดียวของไทยในตอนนี้ครับ Riddara RD6 ในรุ่นเอ่อเรียกว่าตัวขับสี่
มอเตอร์คู่ อ่า
อ่าตัวท็อปนะครับก็จะเป็นมอเตอร์คู่วันนี้อยู่กับพี่โค้ก
อ่า
cokey p นะครับเดินทางไปด้วยกันที่จังหวัดราชบุรีช่วงนี้เป็นช่วงขาเดินทางขาไปนะครับถนนโล่งๆแล้วก็มาลองขับดูสมรรถนะดู
สวัสดีครับ
performance กันหน่อยใครที่อยากดูเรื่องของการกินไฟฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่ง
อืม
แยกให้เนาะที่เราเดินทางกันมาเนี่ยช่วงรถติดๆพระรามสองกับเนี่ยลองขับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปถึงปลายทางเดี๋ยวกลับถึง บางปูด้วยเนี่ยเดี๋ยวดูเลยแต่ไปสรุปอีกคลิปหนึ่งนะคลิปนี้มาเน้นกันเรื่องการขับขี่แล้วกันนะครับสำหรับ
อืม
Riddara RD6 ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวท็อปแบตใหญ่เขามีสองไซส์นะโค้กใช่ไหม
ใช่ แบตใหญ่สุดอันนี้ แปดสิบหก กิโลวัตต์อาวก็
อ่า
สี่ร้อยห้าสิบห้ากิโล
ครับ
เอ็น เอ ดี ซี มันก็ในมุมผมมันดูน้อยไปหน่อยนะใช่ป่ะ
น้อยไปผมว่ามันควรเป็นดับเบิลยู
รู้สึกในความรู้สึกเนาะ
แอล ที พี ที่ได้ สี่ร้อยห้าสิบ
เออ
ใช่ป่ะ
เออ
ส่วนพละกำลังเนี่ย มอเตอร์คู่นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลา
อืม
ถ้าคุณขับในโหมด Eco เขาก็จะขับสองล้อหลัง
ครับ
ถ้าคุณขับในโหมด Comfort เขาก็จะแปรผัน แต่ถ้าคุณขับสปอร์ตเขาจะขับสี่
ครับ
นะครับ โดยที่พละกำลังสูงสุดเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับ ห้าร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ก็ตัวเลขพวกนี้มันรถไฟฟ้ามันผมว่าไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้น
อืม
เท่ากับการดึงออกมาใช้ได้งานได้จริงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนประการใด ตอนนี้เราขับกันอยู่ในโหมด Comfort นะครับ พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นโหมด Comfort ด้วย ซึ่งพวงมาลัยเนี่ย Ken พูดไว้ในอีกคลิปหนึ่งแล้วว่ามันจะมีจังหวะตอนความเร็วต่ำๆ
อืม
ไวๆตอนช่วงต้น เพื่อให้แบบเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกซอยได้เร็ว อันนี้ถูกต้องได้ลองดูแล้วในจังหวะที่รถติดแล้วเราเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ตัวรถที่ดูใหญ่แบบกระบะอย่างเงี้ยครับ มีความคล่องตัว
อืม
ในการใช้งานแบบเลี้ยวเปลี่ยนเลน เลี้ยวเข้าซอย เลี้ยวเข้าช่องทางด่วน คล่องมาก แต่พอขับมีความเร็วขึ้นมานิดนึง เก้าสิบ ร้อย หรือสูงกว่านี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย เขาจะแน่นขึ้นมาเลยทุกคนเนี่ย คือยังมีระยะฟรีนิดหน่อยนะ แต่สัมผัสได้เลยว่าน้ำหนักเขาดีขึ้น แปรผันดีใช้ได้นะครับ แปรผันดีใช้ได้ เหยียบไปตรงนี้ครับ ที่ความเร็วแปดสิบ อุ้ย อุ้ย พอเหยียบแรงใน Comfort ก็เป็นขับสี่ ติดเบาะเหมือนกันนะเพื่อน
แรงนะใครบอกไม่แรงเพราะ
แรงแรง
ศูนย์ถึงร้อยเขาก็เคลมมาจากโรงงาน สี่จุดห้า นะ
ครับ
กระบะ สี่จุดห้า วินะ
อืม
ที่เขาเทียบเทียบมาเขาเขาไปดูเรื่อง
เอาเรื่องว่ะ
performance กับพวก Raptor วี ซิก อ่ะ
ครับ
ขี่ๆกันเลยนะ
คือต้องบอกว่าตอนออกตัวนิดหน่อยแต่ว่าพอ
เออ อืม
quarter mile ปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นโหมด normal เทียบ normal sport เทียบ
อืม
sport เนี่ย ห่างกันสองวินะ
ใช่สอง วิเนี่ยอืม
quarter mile นะ ถ้าเรื่องความแรงของเขาเนี่ยคือหายห่วงเลย โดยเฉพาะคันนี้ที่เป็นตัวท็อปขับสี่นะครับ แรงมาก
หลังติดเบาะของจริงนะเนี่ย
หลังติดเบาะที่กดให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
เล่นซะจอเอียงเลย โอ้โห มันแรงจริงทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้แรงเปล่าๆนะ
อืม
ผมว่าช่วงล่างพวงมาลัยเขาเนี่ยดีด้วย โคเพิ่งไปขับ Shark Six มาถึงก็บอกเลยว่าช่วงล่างคันนี้ดีกว่า Shark Six
Shark Six มันนุ่มกว่าแต่ก็ต้องไปลองขับกันเองเออ
อ๋อตามสไตล์บี วาย ดีเนาะ
บี วาย ดี เขาแบบเรื่องความนุ่มเขายืนหนึ่งอยู่แล้วไง
เซ็ตรถนุ่มๆ นุ่มจริง นุ่มไป
เอออาจจะแอบนุ่มไปสำหรับคนที่ชอบมุดมุดชอบขับความเร็ว
ครับ ชอบรถนิ่งๆเนาะ
สูงๆหน่อยเออแต่
อืม
ถ้าเกิดคุณแบบขับไม่ได้แรงอ่ะผมว่า
ครับ
Shark Six ก็ตอบโจทย์ที่สำคัญคือดีไซน์ในความรู้สึกผมว่า Shark Six มันมีความเป็นกระบะกว่า
อ่า มันดูโดดเด่น มันดู tough หน่อยเนาะผมว่าทรงของ
เออเออเออ
Riddara RD6 เนี่ย ถ้าส่วนตัวผมนะ
อืม
มองว่าดูเป็นกระบะที่ดีไซน์เป็น generation ก่อนหน้านี้
พยายามจะเก่งๆอ่ะใช่ไหมเป็นกระบะพยายามจะเก่งพยายามจะ
ใช่ใช่
เอส ยู วี ซึ่งถามว่าดูที่ช่วงล่างมันก็ใช่แหละมันไม่ใช่ช่วงล่างกระบะเลย
ครับ ใช่ เพราะตัวถังของเขานะครับ มันจะเป็นตัวถังแบบ
อืม
monocoque เลย ช่วงล่างก็อิสระทางด้านหน้าและด้านหลังเลย เป็นไลฟ์สไตล์ปิกอัพ คือต้องบอกว่าสร้างบนพื้นฐานเก๋งเพื่อเน้นการใช้งานแบบไลฟ์สไตล์เป็นครอบครัวเป็นหลักแหละ แต่ว่ามีอรรถประโยชน์ในการใช้สอยแบบรถปิกอัพหรือว่ารถกระบะนั่นเองนะครับ
อืม อืม
การขับขี่เองก็เหมือนขับรถ เอส ยู วี นะจริงๆแล้ว
ใช่คือ feel ใช่เลย
เพียงแต่ว่าเป็นเอส ยู วี ที่เป็นไฟฟ้าปุ๊บเนี่ย ทีแรกก็กังวลว่าจะนุ่มโยนไหม หรือจะกระเด้งแรงหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่นะ ผมว่าเขาเซ็ตช่วงล่างมาได้ลงตัวในระดับหนึ่งเลย
ของสำหรับประเทศไทยนะรู้สึกว่าช่วงล่างได้คือ
ครับ
Character รถจีนน่ะถ้าขับมาหลายๆแบรนด์น่ะมันจะมีความแบบเฮ้ยความเร็วต่ำๆมันดีแต่พอเป็นความเร็วสูงๆมันย้วยแต่อันเนี่ยไออาการมันไม่มีนะ
ครับ อ่า อยู่ไว้ ครับ
อาการนี้ไอคันเนี่ยคือ feel เหมือน standard ที่เราขับกันทั่วไปอ่ะคือเออความเร็วต่ำก็แน่นประมาณนึงพอความเร็วสูงมันก็หนืดขึ้นตามการขับขี่เออ
อืม ครับ ให้ความมั่นใจได้ ให้ความมั่นใจในการขับขี่ในระดับที่ดีแล้วกัน
ใช่
ทั้งการโดยสารที่ยังสบายด้วยนะ แล้วก็ความมั่นใจในการขับขี่เนี่ยก็ยังดีอยู่
อืม อืม
นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องระวังในการส่งกำลังของเขานิดนึง การใช้คันเร่ง เพราะว่ามันดึงแรงจริงๆในจังหวะที่ที่เราเผลอๆเหยียบกันไปเนี่ย
มันแรงมาก
บางทีแบบวืดมาเลยเหมือนกัน เพราะว่ามาเร็วไม่ได้เป็นการส่งกำลังที่ linear
อืม
คือพละกำลังเยอะก็ส่งกำลังแบบเยอะด้วยเหยียบตรงนี้นะครับ ความเร็วหนึ่งร้อยนะไป
เนี่ยเหยียบตอนไหนก็หลังติดเบาะ
เนี่ย อุ้ยสิบสี่แล้วอะไวมาก ดูดิระยะแค่นี้เอง
อืม
ผมถึงบอกว่าระวังการใช้คันเร่งกันสักนิดหนึ่งนะครับในการใช้งานทั่วไป มันไม่มีความจำเป็นต้องเหยียบแบบนี้หรอก แต่ว่าที่จะบอกให้เผื่อคือเวลาเร่งแซงบางทีเราคุ้นกับรถสันดาปที่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะ
อืม อืม
ถ้าเหยียบแบบนั้นเนี่ยมันจะอาจจะทำให้อันตรายได้แล้วกัน
เราไม่ชินไงว่าเราจะต้องกดจมพอกดจมคันนี้มันมันไม่ใช่แบบ
ครับ ใช่
ดีเซลเลยอ่ะ
ครับ คือมันก็ไม่ได้ฟรีทิ้งจนรู้สึกว่าน่ากลัวเหมือนรถอีกหลาย ๆ รุ่นที่เคยลองมาแล้วกัน แต่ว่าให้ระวังกันนิดนึงเพราะว่าแรงจริง
อืม
ๆ กระบะขับสี่ไฟฟ้าคันนี้นะครับ เรื่องการ handling ตอนนี้เราอยู่ในโหมด comfort นะครับ พวงมาลัยอย่างที่บอกไปตอนต้นแล้วว่าก็จะมีความนุ่ม ๆ
อืม
ขับง่ายสบายแต่ในจังหวะบวกเนี่ยก็ใช้ได้นะ ถือว่ากระชับแล้วก็มีความนุ่มมืออยู่นะครับ อย่างตรงนี้ซ้ายครับ เห็นไหมก็ยังมั่นใจแม้จะเป็นโหมด
ไปได้
comfort นะ ตรงนี้นะครับ ขวาครับ ไปแบบเนียนๆเนี่ยแน่นเลยเพราะว่าพวงมาลัยเขาแปรผันตามความเร็วด้วย ยิ่งความเร็วสูงพวงมาลัยเขายิ่งน้ำหนักแน่นขึ้น ตรงนี้ครับลองสมมุติว่าเปลี่ยนเลนด้วยความรวดเร็วนะ กรณีฉุกเฉินหนึ่งสองสามโอ้พวงมาลัยก็น้ำหนักดี แล้วก็ที่สำคัญเลยผมว่าช่วงล่างเนี่ย แน่นมากเลยอ่ะ
ไม่เสียอาการนะ
ใช่
ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะสไลด์หรือว่ามันจะแบบเหมือนแบบดูอันตรายอ่ะแต่ไม่เลย
เพราะว่ารถไฟฟ้ามันแบบแบตอยู่ล่างใช่ไหมมันอาจจะมีอาการที่
เออมันจะมีจุดถ่วงต่างๆไม่ได้น่ากลัวนะ
ครับ มันแน่นเลยอ่ะ
ขนาดหักแล้วดึงกลับเร็วๆก็
ใช่ใช่
ถือว่าช่วงล่างเนี่ยสำหรับคนที่ชอบขับรถเร็วประมาณนึงแล้วกันผมว่าลงตัวใช้ได้เลยสำหรับกระบะคันนี้
อืม ชอบ
ที่สำคัญอืม
ชอบรถที่ให้ความมั่นใจในการขับขี่ได้ในทุกสถานการณ์แล้วกันไม่ว่าจะความเร็วต่ำความเร็วสูง
อืม
แล้วต้องแบบมีเปลี่ยนเลน lane change เร็วๆไวๆหรือเป็นคนขับมุดๆแบบที่โค้กบอกอ่ะ
อืม
ได้หมดคือให้ความมั่นใจในระดับที่ดีเลย
อืม
นะครับสำหรับ Riddara RD6 นะอ่ะเมื่อกี้เรา comfort กันแล้วเราลองขยับขึ้นไปเป็นสปอร์ตแล้วกันพอสปอร์ตเนี่ยเขาจะขับสี่ตลอดตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ก็จะมีการแปรผันตามลักษณะที่เราใช้แหละว่าต้องเป็นขับสี่ที่ส่งกำลังประมาณไหน
อืม
นะครับเพราะว่าคันนี้มันจะไม่มีสี่ High สี่ Low ซึ่งจุดนี้ต้องไปลองกันในทางออฟโรดนะ ขวาตรงนี้ครับ สาม สอง หนึ่ง เออ ก็แรงพยายามโยนให้แรงกว่าเดิม แต่รถก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมแบบนี้แล้วกัน
อืม
อธิบายกันแบบนี้นะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกเมื่อกี้ บางคนรถไฟฟ้าคันใหญ่ๆ แบตใหญ่ๆ โยนตัวมันต้องมีตูดออก Sealion เซเว่น
ต้องมีสไลด์ต้องมีแบบดิ้นดิ้นหน่อยเหมือนตูดไม่ไปไม่เข้าอืม
นะ ตูดออกเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่คันนี้ครับ เขาเซตให้มันไปเป็นก้อนได้เลยทั้งๆที่
อืม
ground clearance ก็สูงนะ ลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนนะครับ
อืม
ground clearance สูงมาก แต่ว่าความกระชับคือดีมาก ซ้ายอีกทีนะครับ หนึ่ง สอง ไป ดีสุดๆ ความกระชับคืออยู่ในระดับที่ดีมากๆสำหรับกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าที่ตัวถังใหญ่แล้วกัน คุยกันแบบนี้นะครับ
ขนาดคันนี้อย่าลืมนะว่าเขาไม่ได้เป็นรถเก๋งแล้วเขาเป็น เอส ยู วี นะเขาคือกระบะแล้วเป็นกระบะวิ่งเปล่านะเพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่ด้านท้ายอ่ะมันเบาด้วยนะ
อืม ใช่ ครับ ใช่
ถ้าเป็นกระบะเปล่าปกติถ้าเกิดสไลด์เข้าแรงๆอ่ะถ้าช่วงล่างมันไม่ได้ดีจริงอ่ะมันจะสไลด์เข้าโค้งไปเลยนะเออนะ
ครับ มันจะโยนไปเลยใช่แต่นี่คือกระชับเลย
อันนี้คือ
อาจจะด้วยความเป็นช่วงล่างแบบอิสระหน้าหลัง
อืม multi-link ด้วยนะ
ตัวถัง monocoque ด้วยมันเลยไปเป็นก้อน
ใช่
มันไม่ได้แบบ body on frame อะเนาะ
feel มันก็อย่างที่บอกอะ เอส ยู วี จริงแหละ
ใช่แต่มันก็จะบรรทุกหนักไม่ได้ใช่ไหมเพื่อน
พอเข้ามานั่งในเนี่ย มัน
การบรรทุกหนักเชิงพาณิชย์มันไม่ใช่หน้าที่เขาเลยอะ
เขาบอกว่าที่จีนก็ใช้งานกันนะแบบสองสามร้อยโลอะไรแค่นั้นเองเพราะเขาว่าไม่สามารถเชิงพาณิชย์ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นคอนเซปต์คันนี้มันไม่ได้เอามาแบบโหลดตันสองตันมาเสริมเนี่ยมันไม่ใช่อยู่แล้ว
ขนนิดขนหน่อยเออ ครับ มันชัดเจน มันชัดเจนเออ เพราะว่าการบรรทุกของเขาสูงสุดก็คือตัน
อืม
ลากจูงพวกบ้านข้างหลังก็คือ
ไม่เกินนั้น
สาม ตัน
อืม
นะครับ ถ้าเป็นตัวขับสองนั้นก็จะได้ประมาณ สอง ตัน สอง ตันครึ่งในการลากจูงด้านหลังนะครับ
อืม
อ่ะ พอเป็นสปอร์ตแล้วเหยียบตรงนี้นิดนึงครับ ที่ความเร็วตอนนี้นะ ฟรืบขออนุญาตลงไปที่ หนึ่งร้อย ก่อนนะครับ หนึ่งร้อย ครับ เหยียบออกตรงนี้ หนึ่ง สอง ลุย โอ้โห
อุ้ยดึง
ติดเบาะ ไวกว่า ไวกว่า
ดึงเลยเนี่ย
สิบสี่ครับ สิบห้า ครับ โอ้ย น่ากลัว น่ากลัวไหม อุ้ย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 
ไม่หยุดนะ
ไหลต่อเนื่องเลย
ไม่หยุด
คือ คือถ้าไม่ได้มีแรงดึงที่ทำให้เราติดเบาะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทะยานจนซะแบบน่ากลัวนะ
อืม อืม
แต่ว่าพอมันติดเบาะปุ๊บเราจะรู้สึกว่า โอ้โห มันติดเบาะ มันติดเบาะจังเลย แล้วเนี่ยครับเข้าโค้งด้วยความเร็วแบบเดินทางนะ
อืม
หนึ่งร้อยสิบ อะไรอย่างงี้นะ ก็แน่นๆนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยมันเปลี่ยนด้วยพอเป็นโหมดสปอร์ตนะ
อืม
ก็กระชับขึ้นนะครับ พวงมาลัยกระชับขึ้นในโหมดสปอร์ต แน่นขึ้น เข้าโค้งเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า จังหวะเราโยกนิดเดียวอย่างเงี้ย ฟึบ เห็นไหม มันจะมีอาการออกเลย เพราะว่าพวงมาลัยเขาไวขึ้นแล้วกัน ไวขึ้นกระชับขึ้นนะครับ เออ โหมดสปอร์ตนี่ผมว่าน่าจะถูกใจสายซิ่งทำเวลา สายซิ่งทำเวลา
ต้องรีบอ่ะ
เออ แบบว่าไม่ไหวแล้วจะต้องเข้าห้องน้ำด่วน หรือในกรณีฉุกเฉินอะไรก็ตามเนี่ย คือมันจะทำให้คุณมุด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 ได้เร็วมากๆ อย่างตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะ จะได้เห็นภาพกันนะครับ ซ้ายตรงนี้ครับ เปลี่ยนเลนครับ ไปกันแบบเนียนๆครับ ขวาตรงนี้ครับ แล้วโค้งซ้ายต่อครับ อันนี้คือในโหมดสปอร์ตนะ ความเร็วเดินทางนะครับ
ไปได้เนี่ยสบายเลย
ดูดิ เกาะโค้งเนียนมาก
อืม
โหมดสปอร์ตเนี่ยพวงมาลัยแบบ โอ้โห เป๊ะเลยอะ
อืม
พัวพระสุดๆ เนี่ยเกาะไปเลยเนียนๆนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเหนื่อยได้ เพราะว่าคันเร่งมันไวขึ้น
อืม
ก็จะทำให้ร่างกายเราต้องเวลาเราเหยียบอ่ะ มันก็จะมีแรง G แรงดึงที่เราติดบงติดเบาะเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าขับเดินทางไกลๆแล้วมันอยู่กับโหมดสปอร์ตตลอดเนี่ยมันจะเหนื่อย เอ๊ะซ้ายตรงนี้อีกทีนะครับ
ไปได้ได้ครับได้ครับไปครับ
ซ้ายครับไป
ไปครับ
ฟับ
นี่
โอ้โหพวงมาลัยมันเนียนมากเลย ต้องใช้คำว่าเนียนจริงๆ
ช่วงล่างเก็บอาการดี
ช่วงล่างเก็บอาการดีพวงมาลัยเนียน
ขับสบายนั่งสบาย เออ
แล้วผมว่าคนนั่งก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันโยกโยนอะ
ไม่โยนด้วย เพราะว่า
โดยสารสบายอะ
ตอนแรกยังกลัวเห็น ground clearance มันสูงแล้วก็มันเป็นรถกระบะแล้วที่สำคัญเป็นรถจากจีน
ครับ อืม ครับ
เราก็จะตั้ง
ตั้งแง่เลย
คาดเออความคาดหวังว่าเออมันอาจจะต้องแบบดูย้วยๆดูอาจจะนุ่มๆเพราะต้องบอกว่าถนนที่จีนกับเรามันไม่เหมือนกันไง
ครับ อืม ไม่เหมือนกัน
เขาว่าใช้ช่วงล่างแบบนี้ได้ แต่เราอะพอช่วงล่างแบบนี้มาขับที่เราโดยที่แบบไม่ได้จูนอะไรใหม่อะมันไม่ไหวถนนประเทศไทย
ครับ ใช่ นั่นคือสิ่งที่เราพยายามบอกกับค่ายจีนทุกค่ายแหละเนาะว่ารถขอให้มันแบบ
อืม
fine tune โอเค part มันอาจเป็น part เดิมแหละ แต่ทำอะไรกับมันได้บ้างไหมที่จะทำให้มันมีความแน่นขึ้น เนียนขึ้น เพราะว่ารถจีนโดยพื้นฐานนะค่อนข้างที่จะนุ่มโยน
แต่เนี่ยก็ที่ทีม Riddara เขาบอกมาว่าก่อนจะมาขายเนี่ยก็จะมีทีมมาลองขับอยู่ก่อนแล้วว่าปรับช่วงล่างให้มันลงตัวที่สุดซึ่งผมมองว่าเอ้ยมันก็น่าจะตอบโจทย์คนไทยประมาณหนึ่งนะเพราะผมรู้สึกว่าในการขับรถมาที่โดยตลอดอะ
ครับ อืม ใช่ใช่ ครับ
ช่วงล่างแบบนี้น่าจะถูกใจ nature คนไทย
ผมว่าเป็นช่วงล่างที่
อืม
เอ่อเอาใจได้ทั้งคนที่ชอบรถโดยสารสบาย
อืม
นุ่มนิดหน่อย
นิดนึง
อาจจะไม่ได้แบบนุ่มมากหรอกนุ่มจังเลย มันแค่แบบนั่งสบายนะครับ นุ่มนิดๆ แต่ว่าในเรื่องของการทรงตัวที่ดีนะครับ
อืม
การโดยสารที่สบาย แล้วก็ให้ความมั่นใจในการขับขี่ที่ดีแล้วกัน
อืม
เนี่ยเป็นช่วงล่างที่แบบ firm มากนะ แต่ไม่ถึงกับกระด้างเลย เป็น firm แล้วแบบแน่นๆอ่ะ
ช่วงล่างดีเก็บเก็บอาการดีและที่สำคัญ
วันนี้ต้องชมเลย
เก็บเสียงดีใช้ได้เลย
เก็บเสียงดี เสียงผิวถนนเนี่ยน้อยมาก ต่อให้ขับความเร็วสูง
เออ
ความเร็วเดินทางก็ตามเนี่ย เสียงผิวถนนน่ะ ต่อให้เป็นช่วงพระรามสองถนนพังเยอะๆ ก็ไม่เข้านะ
อืม
นะครับ แต่ว่าจะมีเสียงลม
กระจกบังลม
ที่ผมรู้สึกว่าลมสักร้อยหนึ่งร้อยสิบเนี่ย จะเริ่มมีเสียงแหวกลมแหละ
อืม
ตัวถังกระบะได้เนาะ ก็เลยอาจทำให้มีความที่แบบกินลมหน่อย
อืม อืม
เมื่อเทียบกับรถที่เป็นแบบไซส์เล็กกว่านี้นะครับ เนี่ยขับอยู่เนี่ยครับร้อยหนึ่งเนี่ย มันจะมีเสียงลมแหวกตัวถังปุ๊บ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 นิดหน่อยให้ได้ยิน
นิดหน่อย ได้ยินนิดหน่อยเออ
สักร้อยหนึ่งร้อยสิบนะครับ ก็จะเริ่มมีแล้วเนาะ อันนี้ก็จะอาจจะเป็นจุดที่ทุกคนรู้สึกว่าถ้าเป็นเจ้าของปุ๊บเนี่ยว่าทำไมมันมีเสียงลม ส่วนหนึ่งคือมันไม่มีเสียงเครื่องยนต์ด้วย เงียบ เก็บเสียงถนนก็ดี
อืม
เก็บเสียงถนนเนี่ยผมให้อยู่ในระดับที่ดีมากเลยนะ
อืม
ถ้าเทียบกับรถใน range ราคาประมาณเท่านี้หลายๆรุ่นนะครับอ่ะ feeling ลองขับนะคร่าวๆนะเดี๋ยวเราต่อจากตรงนี้นะครับเราจะไปเข้า station การขับขี่ที่เป็นออฟโรดกันดูเรื่องการทำงานของโหมดต่างๆเนาะเราดูได้ว่าในการขับขี่ออฟโรดของรถคันนี้ครับจะทำออกมาได้ดีสักแค่ไหนกันเชียวนะครับเบื้องต้นในการขับขี่ทางเรียบค่อนข้างประทับใจ
ใช้ได้เลยแหละ
setting ช่วงล่างพวงมาลัยออกมาได้ดีนะครับการเก็บเสียงอยู่ในระดับที่ดีเลยแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าอาจจะต้องระมัดระวังกันก็คือเรื่องของการใช้เบรก
อ่า
เพราะว่าเบรกของเขาเนี่ยจะมีความไวมากตื้อเลยแหละเบรกเนี่ยครับต้อง linear มากๆโดยเฉพาะที่ความเร็วต่ำเผลอเหยียบไปนิดนึงปุ๊บก็คือเบรกกันแบบหัวทิ่มเลย
หน้าทิ่มเลยไม่มีไม่มีระยะกลางมีระยะเริ่มต้นเบาๆกับกดอีกทีนึงคือมันดูดเข้าไปเลย
ใช่ใช่ ปึ๊บไปเลยใช่ครับจุดนี้ก็แม่เสียดายที่ช่วงล่างพวงมาลัยเซตมาซะลงตัวเลยคันเร่งก็เซตมาดี
อืม อืม
เนียนดีนะครับแต่ว่ากลายเป็นดันแป้นเบรกเนี่ยที่มันเนี่ย
เนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
เออ
นะครับอันนี้ความเร็วสูงอาจจะเห็นไม่ชัดถ้าความเร็วต่ำความเร็วต่ำนิดเดียวคือรถโยกเลยและนี่คือการขับขี่ครับในทาง
อืม
on road กับพี่โค้กนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าในทางออฟโรดรถคันนี้จะมีอะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นและประทับใจได้อีกหรือเปล่าครับ
น่าจะมัน
อ่ะมาครับหลังจากที่เราลองขับทางเรียบดูอัตราเร่งต่างๆแล้วนะจะเห็นว่า quarter mile เนี่ยเขาแรงกว่าแบบกระบะเครื่องยนต์ วี หก อีกนะอันนี้คือมีตัวเลขเปรียบเทียบเลยนะครับและตอนนี้นะครับเราจะมาลองเอารถคันนี้ครับลุยในเหมืองออฟโรดกันซึ่งก็ไม่ได้ออฟโรดโหดอะไรนะขับเรื่อยๆชิวๆสบายๆนะครับให้เห็นไอเดียแล้วกันว่าในการลุยการใช้งานแบบไลฟ์สไตล์ปิกอัพเนี่ยถ้าคุณจะนำรถคันนี้นะครับไปเข้า campground ที่อาจจะโหดๆนิดนึงปีนแบบหินลอยก้อนใหญ่ทางลูกรังออฟโรดขึ้นเนินอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวรอพี่โค้กแป๊บหนึ่ง
ขอตัวด้วยนะครับ
นะครับอันนี้ก็จะลองไปลุยน้ำกันเป็นอย่างแรกเลยเพราะว่ารถคันนี้มันมี vending mode หรือว่าโหมดลุยน้ำนะครับแล้วก็เรื่องของ
อืม
ground clearance เรื่องของระยะการลุยน้ำเนี่ยที่ถ้าเป็นตัวขับสี่เนี่ยมันจะลุยน้ำได้ประมาณแปดร้อยสิบห้ามิลลิเมตร
เยอะนะ
ซึ่งถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมตัวขับสองลุยน้ำได้น้อยกว่าเพราะว่าพอเป็นขับสี่เขารู้ว่าคนเอาไปใช้แบบอาจจะเป็น
อืม
activity แบบนี้ที่มีลุยนงลุยน้ำอ่ะเขาจะมีการ
อืม
seal เพิ่มขึ้นในจุดต่างๆทำให้ลุยน้ำได้ปลอดภัยในระยะความลึกที่มากกว่าเดิม
อืม
รวมถึง vending mode เนี่ยนะครับหรือว่าโหมดที่เป็นโหมดลุยน้ำ
อืม
ถามว่าโหมดลุยน้ำแล้วมันมีใบพัดออกมาปุ๊บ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 เป็นเรือหรือเปล่าไม่ใช่นะมันเป็นการตัดนะครับไฟฟ้าส่วนเกินในระบบต่างๆออกเพื่อความปลอดภัยอย่างเช่นไฟที่อยู่ท้ายรถ
ครับ อืมที่จ่ายช่องจ่ายไฟนะ
เนาะตัวจ่ายไฟหกจุดหก กิโลวัตต์เนี่ย
ครับ
ที่จ่ายไฟแบบว่าเอาปลั๊กมาเสียบแล้วก็เอาปลั๊กรถคันอื่นอะเสียบชาร์จได้เลยด้วยซ้ำไอ้พวกที่แบบชาร์จ
อืม
เอ ซี หกจุดหก อะไรเงี้ยนะทำได้ด้วยซ้ำนะครับก็จะถูกตัดตรงนั้นออกไปเพื่อความปลอดภัยเผื่อต้องลุยจนน้ำถึงกระบะท้ายจริงๆเพราะว่า
ถ้าเกิดมันมาอาจจะช็อตได้นะอาจจะลัดวงจรได้ไอเนี้ยดีมากคือคิดมาเยอะ
มันก็ลุยได้นะใช่ใช่ ลัดวงจรเลย ไป
ป่ะลุย
ตรงนี้เราค่อยๆไปนะครับ
ระวังรถนะครับนี่
ผมจะขับในโหมดออฟโรดลงไปตรงนี้ก่อนนะ แบบเรื่อยๆ สบายๆ ในโหมดออฟโรดเนี่ย ตัวรถก็ยังมีการเปิด traction control เอาไว้อยู่ในระดับที่ต่ำ
อืม
นะครับ ให้มีการฟรีได้นิดหน่อย มีเสียอาการได้เล็กน้อยนะครับ ความสนุกของเขาคือผมว่าในแต่ละโหมดอ่ะ
อืม
มันตอบโจทย์ ถ้าคุณขับออฟโรดแบบสนุกสนุกอ่ะ
เออ
คุณเลือกได้เลย คุณสามารถขับอ่า comfort
อืม
เพื่อให้แบบมันสบายเร็วได้แต่ว่ารถก็จะไม่เสียอาการนิ่ง ๆ เลยนะโคก
comfort ก็พอนะพูดจริงอ่ะในคันรถคันเนี้ย
ใช่ใช่ โยนเข้าโคลนสบายเลยอะไรแบบนี้ครับ
อืม
หรือว่าถ้าอยากสนุกหน่อยก็ไปออฟโรดไป sand mode อย่างเงี้ยก็จะมีอาการแบบสไลด์เสียอาการได้แก้พวงมาลัย
อืม
แต่ว่าที่ต้องชื่นชมคือช่วงล่างพวงมาลัยของเขาเนี่ยโอ้โหในทางออฟโรดเองก็ถือว่าให้ความสบายให้ความมั่นใจ ให้ความสนุกในการขับขี่ได้เลย
กลาย กลายเป็น ช่วงล่างที่ผมคิดว่า
ครับ
ดีกับกระบะญี่ปุ่นบางคันอีกนะ
อืมอืมอืม
อ่ะพูดตรงไม่ได้อวยรถจีนนะ
ครับ
แต่คือรู้สึกว่าเขาเซ็ตมาค่อนข้างลงตัว on road off road มันไปได้หมดอะแล้วมันไม่ได้มีอาการตรงไหนที่แบบรู้สึกว่า
ครับ อืม
เฮ้ย อันนี้เก่งออฟโรดแต่ไม่ดี
ครับ
on road อะไรเงี้ยมันดีหมดเลย
อ่าอ่า on-road ก็ดีออฟโรดเนี่ยก็ในระดับที่ดีเลย
โอเค ขอลงนะ
แต่ถามว่าสู้พวกกระบะ high performance ไหมก็ยังนะ
ยังโอ้ยไม่ขนาดนั้น
แต่ถามถ้าเป็นกระบะ standard ถือว่าดีมากเลย
ผมขอไปข้างนอกนะ
เดี๋ยวตรงนี้
ผมไปเก็บ footage
พี่โค้กขอไปถ่าย
นี่
ดำดำน้ำนิดนึง
ผมไปดำน้ำดูปะการัง
<laughs> ตรงนี้นะครับเราจะเป็น vending mode เนาะซึ่งจริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ยังมีภาษาไทยที่แปลประหลาดประหลาดอยู่นะ โหมดลุยน้ำเปิดอยู่ออกทันทีหากทิ้งน้ำไว้ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไหลนะครับเป็น walking speed ไปแบบชิลๆสบายๆนะครับ จุดนี้เนี่ย จุดที่ลึกที่สุดเนี่ยคือระดับเลยซุ้มล้อมาเลยนะ เราไหลนะครับ เลี้ยงคันเร่งไปเบาๆครับ ความเร็ว ห้าหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไหลแบบชิลๆนะ เนี่ย จะเห็นนะครับที่ป้ายฝั่งซ้ายสีเหลืองเนี่ย ระดับน้ำเนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ซึ่งเลยจากที่เขาเคลมนะ แล้วก็เนี่ยครับ น้ำเนี่ยแทบจะมิดโลโก้ Riddara ที่ตัวฝากระโปรงด้านหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไปได้ต่อเนื่องคือกำลังเขามีนะครับ แค่คาไว้คันเร่งเนี่ยเลี้ยงๆเลยเขา walking speed ไหลไปต่ำๆเลย จุดดีอย่างหนึ่งคือรถคันนี้นะครับ อาจจะไม่มี four high four low นะ แต่เขาสามารถจัดการการจ่ายกำลังการจ่ายพลังงานในแต่ละล้อล้อหน้าล้อหลังเนี่ยได้แบบอิสระตามสถานการณ์เลย อันนี้คือความดีงามนะครับที่ไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนนะ เราได้ลองขึ้นแบบทางชัน หรือว่าเนินสลับเนี่ยที่ปกติอะถ้าเนินสลับเราต้องแบบใส่ four low ใช่ไหมเพื่อให้มันมีแรงในการยื้อในการปั่นผ่านไป แต่ว่าคันนี้นะครับมันสามารถที่จะลุยลุยผ่านไปได้เลย แค่มีการเพิ่มคันเร่งหรือเลี้ยงคันเร่งให้เหมาะสมตามสถานการณ์เท่านั้นเอง แล้วก็ขับในโหมดออฟโรดนะครับ ถึงจะมี traction อยู่ถ้าเป็นโหมดทรายเงี้ยมันจะเป็นสำหรับการเหยียบแล้วแบบฟรีและแบบสไลด์อะไรแบบนั้นนะ นี่คือการลองลงมาออฟโรดขำๆและลุยน้ำเนาะอีกอีกส่วนหนึ่งครับจะพาวนรอบตัวบ่อตรงนี้แหละ เพื่อไปดูเรื่องทางแคบนะครับ ไปดูเรื่องการใช้กล้อง ห้าร้อยสี่สิบ องศาของเขาที่ต้องบอกว่า คมชัดแล้วก็ช่วยเสริมความมั่นใจในการเดินทางใช้งานนะ ถ้าไปแบบใช้งานครอบครัวสบายๆ เป็นแบบ camping glamping อย่างเงี้ยจะเหมาะมาก เพราะว่ารถคันนี้ครับมันจะมีช่องจ่ายไฟด้านหลังทั้ง outlet ทั้งที่เป็นปลั๊กเลยเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเป็นสาย camping และอยาก camping ได้ทุกฤดูเนี่ยไม่ต้องรอว่าอากาศเย็นเจี๊ยบสะใจหรือหน้าฝนนะครับ มีแอร์พกพาเครื่องหนึ่งเนี่ยมีรถคันนี้ไปชาร์จแบตก่อนเข้า campsite เนาะแล้วก็สามารถที่จะเสียบปลั๊กแอร์เนี่ยเพื่อให้แอร์เป่าในเต็นท์สบายๆได้เลย หรือว่าบางคนติด canopy ไปอย่างเงี้ยติดเต็นท์หลังคาอะไรต่างๆเนี่ยก็สะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นสำหรับสายแคมป์นะครับ อันนี้เราลองเป็นโหมดทรายใช่ปะ
สายเดี๋ยวไอ้สายแล้วก็เดี๋ยว
ทรายแล้วก็ออฟโรด
เออ
ตัว traction มันจะปิดนะ ไปครับ คันเร่งเท่าเดิม อ๋อ speed ขึ้นเยอะ
เออ ต่างเลยนะ
มันขึ้นเยอะเลย
โหมดทรายเหมาะสมกับพื้น
หูแต่ต้องชมว่าพวงมาลัยกับตัวถังมันดีช่วงล่างดีมากแบบนิ่งอ่ะไม่น่ากลัวเลยสนุกได้
ต่อไป
ต่อไปลองเป็นโหมดออฟโรด นั่นไงผมจะ safe safe พี่เขาวอลมาบอกว่ากดคันเร่งเยอะๆดู สามสองไป
โอ้นี้อันนี้ไปเลยนี่ไป
สนุกเลยนี่สนุกเลย
นี่ไปเลย ไป ไป เฮ้ยเชื่อมันนะ ดีดี
ดีดีดีเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ไม่อยากสลับตอนนี้เลย
ครับผมฝุ่นคักเลย เรากลับมาที่ตัวโหมดออฟโรดกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปไต่เลาะตามขอบเนี่ยเนาะดูเรื่องของการเก็บแรงซับแรงการควบคุมพวงมาลัยดูซิว่าเวลาเราปีนหินลอยก้อนใหญ่ๆเนี่ยพวงมาลัยมันมีอาการชกมีอาการดิ้นไหมการเก็บตัวของช่วงล่างเป็นยังไงดีแค่ทาง on-road อย่างเดียวหรือเปล่านะไอ้เรามาเรื่อยๆช่วงนี้มันก็เป็นแค่เหมือนเนินทรายๆเฉยๆนะครับไม่มีอะไรทางแบบหมูหมูขนมกรุบ
เมื่อกี้เมื่อกี้ลงไปถ่ายตอนที่เคนลุย
ครับ
ไอ้ตรงเส้นที่เรามุดน้ำสูงสุดอ่ะมันถึงไอ้ตรง
โลโก้ riddara
เลยนะเรืองแสงเลยแล้วก็
ทำต่อ
แล้วก็ถ้าดูด้านข้างอ่ะคือมิดซุ้มล้อเลยนะ
มิดซุ้มล้อครับ
ไม่ใช่แค่
ไม่ใช่แค่
กลางดุม
กลางดุมเลยใช่
อันนี้มิดซุ้มล้อเลยไปได้เนี่ยสบายๆ
คือเมื่อกี้มันจุดลึกสุดคือ แปดร้อยห้าสิบ นะครับก็เยอะกว่าที่เคลมนะถามว่าพี่คะ
ความช่วยเหลือจากฉันไหม
พี่คะจมแช่ครึ่งชั่วโมงเลยได้ไหมเนี่ยก็ก็ไม่ใช่เรื่องอะเนาะจมแช่ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่โค้กจะลงละ
อ่ะไปต่อ
เจอกันเพื่อน
จะได้รีบๆเก็บฟุตเดี๋ยวเจอกันในช่อง Gear Up
บ๊ายบาย
ขอบคุณ
ไปครับเดี๋ยวเราออฟโรดลุยกันต่อรอบอ่างเพื่อให้ดูเรื่องฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับรถคันนี้เป็นรถแบบ monocoque เนาะบอกไปตอนขับทางเรียบกันแล้วนะครับ ก็จะมีความนุ่มเนาะมีความแน่น มีความกระชับที่ที่โดดเด่นเลยนะครับ มันจะไม่มีความกระด้างกระแทกกระเทือนเลยบนทางเรียบ ส่วนบนทางออฟโรดเองเนี่ยก็เนี่ยแหละครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ดู bump ดูอะไรดิ ก็คือเก็บไปแบบเนียนๆเลยนะ คือเป็นรถที่ทาง on road ก็ทำได้ดีนะครับ ทางออฟโรดก็ทำได้ดี แต่ว่าเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็นานาจิตตังแล้วแต่คนชอบนะ ผมว่าหน้าตาเขาอาจจะไม่ดุดันทันสมัยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยอาจจะมีความเป็น เอส ยู วี มากเกินไปหน่อยเนาะมันเลยดูไม่เป็นกระบะที่แบบ tough อะทั้งๆที่เป็นรถที่ขับดีมากๆ แล้วก็การ setting หลายๆอย่างเนี่ยทำออกมาได้ลงตัวนะครับ นี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเห็นเลย เปิดกล้องรอบคันตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเป็น transparent body ด้วยเห็นไหมก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ องศาเนี่ยนะครับ เอ๊ะ ห้าร้อยสี่สิบ องศาทำไมเป็นกล้อง ทู ดี ตรงนี้นะครับ จะเห็นแล้วว่าเป็นทางแคบที่มีหินลอยและเป็นหินลอยก้อนใหญ่ๆโหดๆเลยนะ เราจะใช้ตัวนี้แหละครับ กล้องที่มองไม่ใช่แค่ด้านหน้านะ แต่เราสามารถใช้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้ครับ ใช้เป็น ห้าร้อยสี่สิบ องศา ดึงภาพสามมิติออกมาครับ เพื่อผ่านอุปสรรคได้แบบนี้เลย ลองดูครับไป หินลอยนะครับ หลุมใหญ่ๆแบบนี้ ผ่านไปได้ปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย ดูผมปีนหินลอยขวาด้วย บึ้ม โอ้โห แค่ walking speed เลี้ยงเลี้ยงคันเร่งไปเนียนๆเลยครับ ดูดิ คือแล้วแรงชกขึ้นมาถึงพวงมาลัยเนี่ย คือดูดิ ไม่มีเลยนะ อาการมันแค่นิดหน่อยเองทั้งที่เรากำลังปีนหินนะครับ ปีนเนิน บัมใหญ่ๆเลยนะครับ เนี่ย ขับง่ายนะครับ คือสำหรับคนที่อยากได้รถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว เพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวันในเมืองก็ดีเนี่ย เคนว่าพวงมาลัยเขาก็มีน้ำหนักที่เบานะครับ ในความเร็วต่ำเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองมีความคล่องตัว เข้าซอยแคบเนี่ยก็มีตัวเนี่ยครับ กล้อง ห้าร้อยสี่สิบ องศาในการปรับมุมมองภาพต่างๆเนี่ย ให้เราเห็นว่าจะชนไหม จะขอบฟุตบาทหรือเปล่า จะขอบกำแพงหรือเปล่าเนี่ย แม้จะเป็นกระบะเนี่ยก็จะมั่นใจได้นะครับ พวงมาลัยเองความเร็วต่ำน้ำหนักเบานะครับ แต่พอใช้ความเร็วสูงขึ้นก็จะมีความแปรผันน้ำหนักให้มันเหมาะมือมากยิ่งขึ้นเนาะ ในการเดินทางเองก็สบายๆเลย เพียงแต่ว่าระยะการใช้งานจริงอาจจะน้อยไปสักหน่อย ถ้าใช้งานจริงได้สักแบบ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยเคนว่าน่าสนใจขึ้นมากเลยนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นเนินที่ไม่ได้ชันมากนะครับ เราลอง off road mode นะ จ่อปากเนินอย่างนี้เลย และเดี๋ยวหยุดนิ่งครับ เราเติมขึ้นไปนิดเดียว ใช้คันเร่งสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไต่ขึ้นมาเนียนๆเลยนะครับ เพราะอย่างที่บอกมอเตอร์สองตัวหน้าหลังขับสี่นะครับ มีการกระจายกำลังไปแต่ละล้อเนี่ยอย่างอิสระเลย เป็นรถที่น่าสนใจนะครับ เป็นรถที่น่าสนใจ เรื่องดีไซน์แล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าเรื่องการขับขี่นะครับ driving dynamic on road และ off road เนี่ย ถือว่าเอาอยู่หมดทั้งสอง stage ทั้งสองพื้นที่เลย ขับง่ายขับสบายเนี่ยในทางออฟโรดพวงมาลัยเองก็จะมีน้ำหนักที่ control handling ได้ง่ายนะครับ แล้วก็มี entertainment ให้เด็กๆด้วยดูซิผ่านไม้ไหมผ่านหินผ่านเนินไหมมีบ่อน้ำจะผ่านไหมครับลูกอะไรเงี้ย ให้สนุกให้ enjoy กันได้ แล้วผมว่าคนนั่งเองอะช่วงล่างมันนั่งสบายทั้งทั้งสองรูปแบบเลยทั้งสองเส้นทางเลยนะครับ ใครที่กำลังดูเนาะอยากได้รถยนต์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่คุณอาจจะเป็นคนแบบชอบเดินทาง camping ทำกิจกรรมออฟโรดทำกิจกรรม outdoor อย่างเงี้ยคันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีทั้งระบบขับสี่นะครับ ตัวรถที่ยกสูงเนาะการขับขี่ที่เดินทางไกลเนี่ยทางเรียบก็ไม่เหนื่อยนะครับ การเดินทางที่เป็นทางออฟโรดเพื่อเข้า campground เนาะเพื่อเดินทางไปแบบ campground อาจจะอยู่ลึกอาจจะอยู่ออฟโรดนิดนึงเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่คือความดีงามของ Riddara RD6 คันนี้นั่นเองนะครับ เอาแหละประมาณนี้นะครับสำหรับการลองขับเนาะทั้ง on road และ off road อัตราเร่ง quarter mile เห็นกันจะๆไปเลยวันนี้ลาไปก่อนชอบไม่ชอบประการใดขาดตกบกพร่องประการใดไป ต้องขออภัยด้วยเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ